ตอนนี้มาถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว วันนี้เจ้าเสือนอนรอ วันนี้เจ้าเสือนอนรอแม่เขายังไม่ไปทำงานแน่ ดู เอ๊ะ งอนเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเอาลงไปดิ เสือ <laughs> เป็นไงเมื่อวานงอนเหรอไม่เจออะงอนเหรอโอ้ยฮะเป็นยังไงฮะโอ้ฮะ ฮะ ก็เมื่อวานฉันมาแล้วฉันคุยกับพาโชคอะนั่งคุยพาโชคอยู่ข้างหลังบ้านน่ะ
ไปเอียกะไปตรงตัวไว้ตัววะ
เออถึงว่าผมมามันก็ผมก็เข้าไปผมก็เอิญหาเจ้าเสือ ไอ้พาโชคมันนั่งอยู่หันผมมองผมหัน
อ่ะ
<laughs> เขาทำหน้าทำตา อืม
ไป
เออ
แต่ว่าไปส่งตัว
เออ
ไปส่งตอนหนึ่ง
อืม
มาถึงตอนก็ก็สิบโมงเนี่ย พี่ออกมาเข้าห้องน้ำมันก็โหลดมาเลยบ้านเต่าอ่ะ แต่คืนก็ไปเอวงานละมุง
เออเออเมื่อคืนนี้ฉันได้ยินเสียงเพลงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเธอไปเหรอ เออแล้วไปเจอหมาคนอื่นก็
อืม
อืมเอามามากินข้าวกินข้าว เอ้ย เอ้ย มองหน้าเมื่อคืนนี้เธอไปเที่ยวมาเหรอ ฮะเที่ยวมาเหรอ ฮะไปเต้นเลยเหรอ เธอไปเต้นเลยเหรอ
หน้าเวทีเอาไอ้หนูมา
ไปอยู่หน้าเวทีเลยเหรอ ทุก ทุกคนพอดีเมื่อคืนนี้มีงานวัดไงที่มันมีตรงข้างทางที่ผมเล่าเมื่อวานอ่ะ และกลางคืนเขามีเต้นกันมีแดนกัน แม่แม่เจ้าเสือเขาไปไปไง แล้วเสือเขาตามไปด้วยเสือเขาไปหน้าเวทีคนเขาขำกันหมดเลยไม่มีใครถ่ายคลิปเลย ผมไม่ได้ไปแล้วทุกคนผมมัววุ่นวายกับเด็กๆ เอาข้าวมา
มาอาบน้ำปีเลยจับอาบน้ำมาถึงตะคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวข้าว เออ
จับอาบน้ำ
เอาวันนี้มีข้าววันนี้เอาไว้ให้มันกิน
โอเคเจ้า
อันนี้ของมาโชค
เจ้า
มาโชคไว้มันกิน
ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวจะ
อาเสือ
เจ็บเอว
อันของพระโชคให้พระโชคไปแล้วอ่ะของเธอ
นอนไปนอนเลย
อ่ะของเธออ่ะอันนี้ฉันหั่นให้ เน่
งอน
ทำเป็นทำเป็นลีลามากเลยนะเธอลีลามากเลยนะอืมอืมเดี๋ยวนี้ลีลา action นะอืมอืมทำเป็นมองทุกคน
เด้อนี่แล้ว
ทุกคนแหม เสือมีการไปเที่ยวได้เที่ยวงานวัดอ้าวมันมีหมามันนั่นไง
มีเหรอ
แปลกเนอะ
มันไปกี่สู
อ๋อ
มันไปกี่แหวว
หมามันกลัวเสียงแล้วนี่มันกลัวปะ
หัว
เอ้างงอ่ะ
มาทางเปีย ปี เข้าห้องน้ำมันกระตุ้ยนะน่ะไอ้ตัวนั่นแหละ
โอ้งงอ่ะ
มันหาปีแล้วกับปีมากับมันอยู่บ้านนะ
โอ้ไม่มีใครถ่ายคลิปเลยนะ
น่ากะ
ทุกคน เสือเขาไปแดนด้วยเขาไปเวทีหน้าเวทีเลย เวทีมันมันมีงานในงานที่วัดเขาจะมีแบบเต้นมีอะไรเงี้ยใช่ป่ะแสงสีไฟอ่ะอยู่บ้านผมยังได้มองเห็นแล้วมองไฟแวบแวบแวบข้างบนน่ะ อืมเสือเขาไปหาแม่เขาไง เขาก็ไปเต้นอยู่หน้าเวทีอ่ะคนขำกันในตายเขาคงถ่ายคลิปกันแหละ <laughs> เสือเอ้ย ทุกคนกินไวมากเลยแป๊บเดียวอะ ผมมัวคุยกับแม่เจ้าเสืออืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก กินสองชามเลยวันนี้ทุกคน
ยังอุ่นกินอยู่
หาไก่ดิ หาไก่ อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอฮะเมื่อคืนนี้สนุกไหมเสือสนุกไหม เขาไปเมินกันคืนนี้
ไปกำเดียว
อืมเขาไปตามหาแม่เขา
ไปไปตามหา
ไปตามหา
วิ่ง มันคิดว่าอยู่ในงานมันก็วิ่งมาหาแล้ว
อ๋อมันมันวิ่งตามไปหรือว่าเขาไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งตามไป
อ๋อ
แล้วนี่ปีลบมันไปอยู่บ้านเปียปีมันแพทย์เนาะ ลบมันมันไปเข้าบ้านเปิ่นนะ มันหายไปแล้วมันมาแล้วเป๊กไปแหมอยู่
โอ
โอ้
้
วันนี้อะ
ย <laughs> เสือ
วิ่งไปเสาะหา
แต่มัน มันหักเขาขนาดนักเลยนะเออ
หน้าปะ
มันรักแม่มากเลยเสือทุกคน แม่เขาไปงานไง
เอ๊ะมันเสาะหาตะป้านะแต่ไปงานเออ
เออแม่เขาไปงานวัดมันก็ไปหามันเด็กน้อยเลยไปตามหา
เนี่ย
ไปหาตามหาจนเจอแม่เขาอยู่ตรงหน้าเวทีอะเวทีเออเขาเรียก งานวัดจะมีเต้นมีอะไรทุกคนเสือก็ไปอยู่หน้าเวทีกับเขา
เรียกไปวัดเนาะ
<laughs> โอ้เสือ
มาได้แล้ว
เอะเอะ
พูดอ่านอีกไอ้มา
เสือเนี่ย ทำไม
เออ
เธอเหมือนคนยังเลยนะเสือ เหมือนคนเลยนะอืม
เออ
ไหนทุกคน
วันนั้นไปแล้วต้องให้อ่ะ
เอ๊ะ
ไปจุดมันโต๊ะมันก็วิ่งไปเสาะหาตรงนั้นนะ แล้วมันเจอมันดีใจ
เออ เออ เนี่ยมันแบบ หมาเนี่ยมันอ๋อโชค
มาก็ให้ ร้านนั้นนอนนะบ้านนอนนั่นร้านนั้นมานอนนี่
เออ อ๋อโชคมีของมาฝากนะ
มาแล้วแล้ว
มีของมาฝากเธอ เอ
นะ
อเขาลีลาเมื่อวานเขาทำเป็น
ลาก็นะหันลูก
เออเมื่อวานทำเป็นไม่ทักเขาไงเออ พาโชค แหมกินน้ำทุกคน แหมทำเป็นลีลามากินน้ำเจ้าเสือด้วยนะ
คนใดก็ว่ามาคนใดก็ว่ามาแล้ว
น้ำเขาก็มีนะ
มันก็น่ะแล้วมาเนี่ยเขากู้เขาหมันเนี่ย
อะ ปาโชค เขาบอกว่าเธอท้องนั่นน่ะอะ ไม่สนใจ ได้ยินนะ เขามากินน้ำของเจ้าเสือไง อืมดูดิ ฮะ แหมพระโชค
วันนั้นยืนอาบน้ำนะ
อืม
อาบน้ำห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำแต่ห้อนถ้าจะห้อนเอา
เออคลิปนะ
หน้ากะ
อืมเขาชอบเขาอาบน้ำทุกคนเขาไปขอแม่อาบน้ำเลยนะ
อาบน้ำ
อืมนะนะเขามองมันถามอะไรแม่มีอะไรมาฝาก
ไหน ไหน
นะมีอะไรมาฝากผมนะ อืมด่าแม่เขาละ <laughs> อาโจ้เออ กลับแล้วนะอืมกลับแล้วนะ ทุกคนวันนี้เขาอยู่กับแม่ เดี๋ยวแม่เขาก็จะไปทุ่งละแม่เขาหยุดครึ่งวันเช้าอืม <coughs> ฉันกลับแล้วนะเสือนะกลับแล้ว เสือเขาน่ารักทุกคน กลับแล้วทุกคน กลับแล้วครับผม กลับแล้วทุกคน ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารไปให้ บุญหลงพอดีบุญหลงนมหมดป้ากาแฟโทรมาบอก ก็เอานมไปให้แล้วก็มี อ่า ข้าวใส่นมไปให้เขาด้วยส่วนนี้ไปฝากพวก เด็กๆป้ากาแฟนะโอเคเราไปบ้านป้ากาแฟแล้ว จ้ะจะกาแฟ อ่าโอเคโอเคมือฉันไม่มีมืออ่าบุญหลง บุญหลง อ่าฉันไม่มีมือพวกเธอ จ้ะ จ้ะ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 อ่าเดินมาเดินมา โอเคเอากาแฟไปไหนล่ะเมื่อ เมื่อเช้าเห็นโทร ไปไหนล่ะ ปากาแฟไปไหนล่ะ ขึ้นบ้านใหม่ไป อืมเมื่อกี้แกทักอยู่อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ของของ บุญหลง บุญหลงนี่มันอยู่จานนี้แต่มันนี่กินให้มันก่อนเอา เอา อันนี้ก่อนนะ เอามาทางนี้เอาทางนี้เอาทางนี้ทางนี้ ทางนี้บุญหลง ไอ้อุ้มบุญหลงให้ก่อนเอาข้าวนี่มัน
อะไรวะ
เอาเอาเอานี่อ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อน
บุญหลงมาทางนู้น
เลยอ่ะ
ไปทางนู้นเอากาแฟไปนี่เอากาแฟ
เอา
กาแฟ เอาไปโอ้ยไม่ได้เป็น อ่ะ
แม่นี่กันไงนี่ก็ไม่รู้มัน
เอา ไม่ได้ไม่ได้เอา
นี่อ่ะ มา เอา
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินอย่างนี้ไม่กินอย่างนี้ไม่กิน
ครับ
อันนั้นเป็นของผู้ใหญ่ อันนั้นของผู้ใหญ่ เขาจะไปกินข้าว เขาจะไปกินข้าวผู้ใหญ่ไม่ได้ต้องกินแบบนี้กินแบบนี้กินนม เอากินแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้อืมเธอ เอามามามา อันนี้ไม่ได้นี่หนึ่งนี่มันของของบุญหลง ไม่ได้ เอา เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อน เฮ้ยมือถือ อ่ะ อันนี้นะ อ่ะ อ่ะหนึ่งวันนี้เอากิน หนึ่งวันนี้ ไม่ไหวบุญหลงมันจะมาแย่งมา วุ่นวายกับพวกผู้ใหญ่เขา กาแฟโนเกียแล้วก็หนึ่งเขากำลังกิน โหข้าวมาฝากไง เธอกินอย่างนี้ อันนี้นม เธอกินแบบนี้ มุนหลงเธอนี่ ตุ๊บ นะก็ปวด เด็ดปักกาแฟ ไปงานบุญ พี่จ๋า เป็นเธอนะ เป็นทุกคน ความสนของมัน แล้วมันกินอย่างนี้มันยังกินเนี่ยนะ ฮะ ฮะ
เจ้านี่ใช้ยาง
อะไรของเธอนี่มันหลง มีนมนะมีข้าวเนี่ยข้าวก็มี อืม อืม อืมถ้าไม่กินเอาใส่ตู้เย็นไว้นะอืม อืม บ้านไหนไปขึ้นบ้านใหม่บ้านใหม่
มันไม่ทำ
อืม
ก็หลับ
มีเจ้าบุญหลงดิ กี้เขาจะไปกวนพี่ๆเขากินข้าวข้างนอกอะ ของเขามีแล้วนะ ผมเอาข้าวต้ม ข้าวผสมใส่นมนี่ยังไม่กิน อืม อืมแม่เขาก็ไปอยู่ในปากกาแฟเป็นงานบุญ ช่วยนะบุญหลง บุญหลงนี่เธอที่ดื้อซน บางทีก็ได้ยินเอ็ง ไป ไปงับเขา
ยืมมาไงครับ
มันไปงับเขาไหนร้อนหน่อยนะ
เขาด่ากันไงด่ากัน
เขาด่ามันก็เงียบไปนะ
อืม
เห็นลวก มันกับจะไปมันกับจะว่ากัดกันรุนแรงนะนะ มันแบบขางได้ขางนี่ตกใจนะ
ว่างไม่มึงอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม กินซะ
อันนี้กินนี้เฮีย
แล้วไม่กินนะ ดูดิบุญหลงบุญหลงมาอ้อนใหญ่เลย แล้วไม่กินข้าวเลยบุญหลงฉันเอาข้าวมาให้เลยนะ ฮะ อืม ข้าว
จานน่ะมัดลงอ่ะ เขา
ข้าวข้างนอกไม่ให้ไงทุกคนมันเป็นของผู้ใหญ่อืมเดี๋ยวฉันทำมาให้เธอต้องกินแบบนี้ก่อน เขาบอกไม่กินไม่กินผมจะกิน ผมจะกินอะไรฮะเธอจะกินอะไรอืม ดูดิ วันมันก็นอนเนี่ยวันนะ วันมันก็นอนเนี่ยก่อนมันเลิกเล่นก็นอนรับของมันเนี่ย อืมดูก่อนดิ ดูดิ
เรียนตื่นมามันขันเลยมันก็มาอะไรเงียบ
เนี่ย เนี่ยมีข้าวนี่นะเออหิวเธอก็กินเนี่ย อืม นะ เออ
เจ้ามาห้องลูก
อิ่มนั่น
เงียบไอ้เงียบขา
มันอิ่มนะเนี่ยเนาะอิ่มให้กินมันกินนะมันอิ่ม
เออ อิ่มเลย
อืมอิ่มเอาใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่าอืม
ก็ใช้ยางอันนี้ถึงพอเป็นจาน
อืม อืม เดี๋ยวดิทุกคน เราจะมากัดด้วย
เที่ยวโค้งเนี่ย
มันหลงไอ้กอลัมน์ไอ้กอลัมน์เจ็บนะ มันเจ็บนะมันเจ็บนะฟันเธอนี่คมมากเลยนะ มันเคี้ยวอ่ะดูดิ มันเคี้ยว มันเคี้ยว อ่ะมันกินแล้วใส่ตู้เย็นไว้ก่อนตอนนี้เรามันหิวก็เอาเอามากินใหม่ เพราะว่า ใส่ตู้เย็นมันสูงไม่เงียบอย่างตู้เย็นดูเต็มตู้เย็นมันน่าจะเต็มเนี่ย วาง ระวังหกนะ อ่าโอเค อ่ะโอเค นะจะเปิดประตูก่อน จะได้ระบายอากาศ นะ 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 อืมบุญหลง เอามากินอันนี้ไงข้าวผสมอาหารเปียก
แล้วมันเอาหน้ามันอย่างปากไว้ปักดิอย่างปากไว้ปักดิ
อืมบุญหลงไอ้ฮะบุญหลง จอมซนไอ้จอมซนแห่งปีฮะ จอมซน จอมซนมามาจะ เออ จอมซนแห่งปี จอมซนแห่งปีมันจะกลับแล้วนะ จอมซน คนดูดิ ดูความซนของเขาดิ โอเค โอเค กลับไปทุกคนไปเกี่ยงงานต่อ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมามาฉันเนี่ย หนึ่งหนึ่งมานี่หนึ่งนี่อ๋อหนึ่งอ๋อจ้ะ จ้ะ โอเคนะ แล้วกาแฟไปไหนอะ กาแฟเข้าบ้านแล้ว กาแฟเข้าบ้านแล้วทุกคน โอเค นกเกียร์มานกเกียร์ นกเกียร์มานี่มานกเกียร์มาเนี่ยนี่นี่มานี่นี่ วิ่งไปละวิ่งเข้าบ้านแล้ว ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงบนเขาแล้ว วันนี้เด็กๆมารอเมื่อกี้ผมเห็น หนูซิงแวบๆอ่ะ เดี๋ยวลงไปดิ ใช่หนูซิงมา อ้าวสวัสดีสวัสดีเด็กๆหนูซิงได้กลับมาแล้วเหรอมานี่มานี่เธอไปไหนมาฮะมานี่มานี่จ้ะจ้ะโอ้จ้ะจ้ะหนูซิงมานี่หนูซิงจ้ะจ้ะมาเร็วมาเร็วมาเร็วหนูซิงเธอไปไหนมาฮะเธอไปไหนมาโอ้เธอไปไหนมาอืมอืมจ้ะโอ้เธอไปไหนมามานี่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 เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว หนูซิงเธอไปไหนมาโอ้เขาคิดถึงเธอนะจะมาเนี่ยโอ้ตัวแดงโอ้แดงแดง มาวินอาจจะมาวินเอามาวินโอ้ใช่ใช่ใช่มานี่มานี่เร็วเอา เอาหลอดลิงมาหลอดลิงมานี่หลอดลิงมานี่ หนูซิงกลับมาแล้วทุกคน ไม่รู้กลับมาตอนไหน มาวิน โอ้มาวิน โอ้มาวินโอ้ โอ้มาวินโอ้ มาวิน มา มาวิน มานี่มานี่นี่อย่าไปไหนมานี่มานี่ มานี่อย่าออกถนนนะมานี่ที่มันเอ๋อมานี่ ไปเจอหนูซิง โอ้ เป็นหนูซิงโอ้ พ่อหนูซิงกลับมาแล้ว โอ้หนูซิง เธอไปไหนมาฮะหายไปทั้งคืนเอามามามาพวกเธอมา เอามาทางนี้กัน มากินทางนี้กันอ่า ตามท่านประธานมาแดงมา อ่ะ มานี่มานี่เลย อ่ะ ตามท่านประธานมา มาเป็นฝูงเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คน วันนี้อุณหภูมิร้อนโทรศัพท์แบบถ่ายไม่ค่อยได้เลย ตอนนี้ก็ เด็กๆก็กินกันครบ กินคนละจานคนละจาน พวกเด็กน้อยก็มากินข้างบน หนูซิงก็มาแล้ว แดง วันนี้ฉันให้พิเศษหนูซิงเธอกินชามใหญ่เลย พวกขาว เนี่ยพวกแดงมองใหญ่เลยกินไก่หมดแล้วเนี่ย จ้ะกินกันจ้ะกินกันจ้ะเด็กๆกินจ้ะกินกัน กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยกินให้อิ่มกินให้อิ่มจ้ะ เราเล่นกินให้อิ่ม เจ้าขาวนี่ก็ มากินชามใหญ่เฉยเลย ดูดิโอ้นางสารหนูซิง สงสารหนูซิงมากทุกคนดูดิเมื่อคืนนี้เขาไม่อยู่อ่ะเขาหายเมื่อวานไปทั้งวันนะตั้งแต่เช้าอ่ะยันค่ำอ่ะยันกลางคืนอีกทุกคนคิดดูดิ เขาอยู่ด้วยกันงี้เขามีความสุขไง ถึงแม้เขาจะมอมแมมอะไรเขามีความสุขอ่ะเขามี วัยเดียวกันน่ะใช่ไหม ดูในนอนกินเลย <laughs> เอากินไปเถอะฉันไม่ว่าอาฉันอนุญาต อืมเขากินแล้วเขาไม่คางใส่กันนะเนี่ยสามคนเนี่ย เอากินกันเอากินกันกินกันไม่เป็นไรอ่ะหนูหนูซิงเธอจะกินชามไหนก็กินไปเลยเยอะแยะไปหมดเลย อืม เห็นไหมแดงกินเสร็จเดี๋ยวอย่าฉี่นะ ฟังรู้เรื่องนะ อืม กินอิ่มแล้วโอเค วางไว้นั่นเดี๋ยวฉันไปเก็บเอง อืม อิ่มแล้ว มา มาละลิงอุ้มหน่อย โอ้ ทุกคน กินกันให้เรียบร้อยนะ กินกันให้เรียบร้อย อ่า เหลือตั้งเยอะแยะเลยนะ กินให้เรียบร้อยจ้ะตามจ้ะ ไม่เป็นไง มีลูกดำนะ หล่อลิงนี่ลูกเธอนะ หล่อลิงนี่เป็นลูกของยายดำ จะคางใส่กันนะกินกันดีๆ ไงลูก ดูดิ หล่อลิง เป็นไงลูก โอเคอ่ะ ลง เพื่อนๆไป โอเคลงลงลงอ่ะลงลงอ่ะอ่ะ มาลิง มานี่มานี่ขาวมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วอ่ะจับจับจับนี่นี่ อ่ะขาวไม่ฉันจับเหรอ ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็ก อืมเราลิง เขาฉลาดอะ ตัวจ่อยแต่ตัวนี้ตัวนี้เขาอ้วนขึ้นแล้วเนี่ยฮะอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย โอเค อืมนะ นะลูกนะอืมโอเคนะอ่ะเดี๋ยวฉันจะเก็บชามละ ฉันจะเก็บชามละ นะหนูซิง หนูซิงเธอจะไปไหน เธอเนี่ย ฉันจะเก็บชามแล้ว ฉันเก็บชามแล้ว โอเคฉันเก็บชามแล้ว ถ่ายกันอย่าออกถนนนะ พากันไปเล่นแล้ว ตอนนี้เขากินกันเสร็จหมดแล้ว กินเสร็จแล้วก็ไปรีแลกซ์เล่นกันนั่งเล่นเอกเนกกันนะเจ้าขาวก็มานอนเล่นอยู่นั่น มาวินเขาก็ <laughs> แหมคอยเล่นด้วย นะ หนูซิง หนูซิงเอาอะไรมาเล่นเนี่ย เขาวงผมที่ไหนมาเล่นเนี่ยหนูซิงนี่คืออะไร นะฉันเห็นเธอเอามาคืออะไร <laughs> อืมซิงเอ้ย เดี๋ยวมากันแล้ว <laughs> ยังไงฉันจะกลับแล้วเนี่ยฮะฉันจะกลับแล้วนะ ฉันจะกลับแล้วนะดาริ่ง ฉันจะกลับแล้วนะเจ้าขาว ขาวฉันกลับแล้วนะ อ่ะฉันจะกลับแล้วนะลูกมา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 จ้ะมานี่มานี่เร็วมานี่เร็วโอเคมามามาจับหน่อยมาจับหน่อย <laughs> แม่จับ ต้องใจเย็นครับทุกคนโอเค ดำฉันกลับเลยนะ คุณขอบคุณมากคุณเธอก็ดูแลด้วยนะเธอเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเธอดูแลด้วยดูแลนี่ นะเธออย่าเธอดู หนูซิงด้วย มานี่มานี่เขาจะตามคุณตาไปมามานี่กัน มานี่กันมานี่กัน ไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไป นะ ไม่ต้องลงไปดำเธออย่าบอกให้เด็กๆลงไปนะเดี๋ยวก็ไปหลงกันอีกขึ้นมาไม่ได้เหมือนเมื่อวานนะนะหนูหนูซิงมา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 เร็ว มาเร็วมาวินมาเนี่ยมาวิน ฉันจะกลับแล้วมาวินอย่าพาเด็กๆลงไปอย่าพาเด็กๆลงไปนะลุงนะอืมโอเคนะ โอเคโอเคอย่าขออย่าพาเด็กๆลงไป แดงก็ยืนมองผมด้วยนะ โอเคพวกเธอฉันจะกลับแล้วนะโอเคนะ จับได้ไหมมามาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วลูกมาเร็วโอ้โอ้มันโอ้นั่นนั่นโอ้นั่นโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวจ้ะจ้ะอืมจ้ะจ้ะอืมจ้ะจ้ะอืมจ้ะนั่นนั่นนะโอ้จ้ะโอ้ โอ้นั่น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  โอ้โอ้นั่นนั่นโอ้ โอ้ โอ้กลัวลูกไม่กลัวนะไม่กลัวนะ โอ้ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวนะลูกนะโอ้ไม่กลัว นะเขากลัวคนนะ จับเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาต้อง จับบ่อยๆนะ ไม่กลัวนะไม่กลัวนะลูกนะเนี่ยเขาก็จับกันเนี่ยเห็นไหม นะ สงสารเขานะเขากลัวคนจะ ข้ออะไรกันนะก็ลูกเธอแหละ กลัวคนเธอต้องสอนด้วยนะ แต่อย่างน้อยเขาขึ้นมาข้างบนแล้วปกติแต่ก่อนเขาไม่ขึ้นเลยนะ เขาอยู่แต่ใต้ถุนข้างล่างไม่เคยขึ้นมาเลย อ่ะนะนะค่อยจับนะลูกนะ โอเค โอเคฉันกลับเลยนะลูกนะมันค่ำละฉันจะไปเคลียร์เด็กๆกลับแล้วทุกคน